สวัสดีค่ะ ร้านรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะ ร้านจะอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถโกยหิมะของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าที่ไทยก็จะเป็นรถโกยขี้งัวขี้ไก่หรือว่าโกยดินนะคะนี่เรามาทดลองโกยดินให้ดูนะคะ อันนี้เราดัดแปลง ให้เป็นตัวจับใส่กระสอบเลยนะคะ จะเป็นของยันมา วาย เอส อาร์ หกสิบ เอส นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สตาร์ทสองระบบนะคะ ก็คือสตาร์ทกุญแจนะคะ แล้วก็กระตุกนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกค้าใหม่นะคะ แท็กยางสวยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ แต่ว่าเราเช็คพวกน้ำมันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็มาทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะเป็น ศูนย์ แปด สอง หก สอง เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง นะคะ นี่ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็เต็มกระสอบแล้วนะคะนี่ ร้านนะคะ จะอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะคะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นี่ เวลาเต็มแล้วลูกค้าก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เราไม่ต้องคอยจับนะคะ จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะ จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ นี่สามารถปรับ ปรับสูงปรับต่ำก็ได้นะคะ พวกนาเกลือก็ได้นะคะอันนี้ ก่อนจะส่งนะคะ ทางร้านก็เดี๋ยวจะล้างแล้วก็เคลือบให้นะคะ และแล้วก็จะดูน้ำมันให้อีกรอบค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ จะไม่แนะนำเก้าหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ